ก็สวัสดีครับ มาดู EP นี้เป็นล็อก เซ็นทรัลล็อกฝาท้ายนะครับ ซึ่งต่อมาจากเซ็นทรัลล็อกของประตูของเรา แล้วก็ชุดรีโมทเดิมจากรถของเราเอง โดยใส่ ตัวปืนเซ็นทรัลล็อกเข้าไปในฝาท้ายนะครับ เดี๋ยววิธีการติดตั้งพอคร่าวๆจะ ลงให้ดูนะครับ ตัวนี้ไปดู ที่ล็อกของมันนะครับ นี่ตอนนี้ล็อกอยู่ กดล็อก ล็อกครับเราก็ล็อกปกติครับล็อกรถของเราปกติ เวลาเราไปห้างตามห้างจอดรถตามห้างอะไรนี้จะป้องกันการโดนขโมยไฟท้ายได้นะครับเพราะว่ากระแสขโมยกันเยอะครับ ล็อกก็เปิดฝาท้ายไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดฝาท้ายไม่ได้เขาก็จะถอดตรงน็อตเพื่อที่จะเอาฝาท้ายเราไป ไฟท้ายเราไม่ได้เหมือนกัน ล็อก ล็อก เดี๋ยววิธีการติดตั้งคร่าวๆไปดูในคลิปต่อไปเลยครับ ครับก็มาดูวิธีการติดตั้งปืนแล้วก็ตัวล็อกนะครับ ปืนจะอยู่ฝั่งนี้นะครับของผม ปืนอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ตัวล็อกก็จะเป็น สลักนะครับ โดยใช้ ตัวนี้เป็นตัว L แล้วก็เจาะรู แล้วก็มาเจาะรูพลาสติกตัวนี้อีกทีหนึ่ง ทำให้มันเป็นรูเป็น เหมือนกรนะครับ เวลาเปิดก็จะเปิดได้ เวลาล็อกนะครับ ล็อกครับผมกดล็อกครับ นี่ครับ ล็อกครับ ก็จะประมาณนี้ครับเดิน ปืนนะครับ ก็จืดปืนตรงนี้ แล้วก็ทำ เป็น เหล็กตัว L ครับ ยึดส่วนแกนตัวนี้ผมเชื่อมเพิ่มนะครับ ตัวนี้ เชื่อมเพื่อจะให้ตัวกร มันไซส์ใหญ่ขึ้น ถ้าเอาตัวนี้เลยมันจะเล็กไปผมก็เลยเชื่อม ไม่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เจาะทำตัวนี้เป็นตัว L เพื่อความแข็งแรงของมัน นี่ครับ ปลดล็อก กดล็อกนะครับก็ตามรีโมทเลยครับ กดล็อก ล็อก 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 ล็อกเสร็จก็ปิดได้นะครับ ปิดได้ อันนี้คือล็อกอยู่นะครับ จะเปิดไม่ได้ครับ อันนี้ปลดล็อกครับ ล็อกนะ กดล็อก ส่วนสายไฟก็ลงข้างล่างนะครับ ต่อลงข้างล่างก็เดินใส่ท่อนี่ครับ ท่องอไป ตามข้องอเลยครับ แล้วก็ มาเข้าตามรูถังน้ำมันนะครับรูสายเบลสายสลิง สายสลิงน้ำมันรูจะอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนสายไฟเราก็จะลากมานี่ มาตรงนี้นี่คือสายไฟเขา ยังเก็บไม่หมดเลย ยังเก็บไม่ดีเลย พวกสายกล้องสายอะไรก็เดินผ่านตรงนี้ได้ครับ เดินมาข้างๆข้างตรงนี้ไปตรงนี้ก็ไม่ต้องแกะครับยัดเข้าได้ ยัดเข้าไปข้างๆ ส่วนจุดต่อนะครับจุดต่อ สายไปหาตรงปืนเซ็นทรัลล็อก ก็จะเป็น กล่องไฟตัวนี้นะครับ กล่องไฟตัวนี้ถอดออกมาแล้วก็พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ ให้เอาสายสีน้ำเงินล้วน เส้นหนึ่ง แล้วก็สายสีน้ำเงินแล้วก็มีขีดแดงเล็กๆนะครับเส้นหนึ่งตรงนี้ สายน้ำเงินล้วนเส้นหนึ่งแล้วก็น้ำเงินขีดแดงแต่ผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวล็อกตัวไหนตัวเปิดแล้วก็เอาสลับกันได้ครับเอาตัวปืนมาต่อ เข้าสองเส้นนี้แหละ เทสดูก่อนก็ได้ เทสดูก่อนสิ ก็ค่อยเดินสาย ส่วนล็อกก็มันก็ล็อกได้หมดนะครับถ้าเรากดล็อกตรงนี้ กดล็อกตรงที่มือตรงนั้นมันก็ล็อกเหมือนเดิม เหมือนปกติล็อกทั้งคัน คือกดล็อกเสร็จก็จะล็อกที่ไอ้นี่เราด้วย ท้ายรถเราด้วย ลองดูนะครับนี่คือปลดล็อกอยู่นะครับ ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวผมจะมาล็อกดู นี่กดล็อกจาก หน้ารถเรา ตัวนี้เราก็จะล็อกด้วยนะ นี่ครับเปิดไม่ได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาลงให้ดูอีกนะครับ ส่วน ระบบเซ็นทรัลล็อกของ All New ก็จะประมาณนี้ครับโอเคขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับ